สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้เป็นกะเป็นเช้าของวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะพี่น้องเนาะ เช้าของวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้าหกแปดพี่น้อง นะครับลาวพัฒนามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสีผ้าไปสรุปแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับแนวทางของเพิ่น มีตัวใดแน่ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องคอยแคปหน้าจอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะพี่น้องนะให้กำลังใจเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ทุกสำนักทุกอาจารย์มีความหมายกับพี่กับน้องนะครับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคืนนี้สองทุ่มครึ่งพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกพี่น้องอาจารย์ท่านแรกเนาะนะครับ พี่น้องครับอาจารย์ท่านแรกพี่น้องเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเห็นอยู่เนาะ นะครับอาจารย์ท่านแรกพี่น้องนะครับ พ่อใจดีพี่น้องนะครับพ่อใจดีนะครับเนาะ พ่อใจดีพี่น้อง วิ่งบนล่างแปดกับเก้าได้พี่น้องนะวิ่งบนล่างแปดกับเก้า จับคู่พี่น้องแปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดพี่น้องนี่คือแนวทางของพ่อใจดีนะ นะครับต่อมาพี่น้อง ต่อมาท่านที่สองพี่น้องนะครับเนาะ ต่อมาท่านที่สองพี่น้องขาดไม่ได้ หญิงแกร่งแห่งวงการ นางเอกทางช่องพี่น้องนะครับเนาะวันที่ยี่สิบแปดเดือนสามมีนาสองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาเจอ้อยวิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าพี่น้อง จับคู่ให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าพี่น้องเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดพี่น้อง นี่คือแนวทางของเจอ้อยนางเอกทั้งช่องพี่น้องมั่นใจเชื่อใจตามเพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นนำ พี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องต่อมาพี่น้องต่อมาครับผม ต่อมาเด้อ ต่อมาแนวทางของปู่พี่น้องนะครับ ต่อมาแนวทางของปู่เด้อ อันนี้ของปู่ทองพี่น้องนะครับอันนี้ของปู่ทองนะครับ วันที่ยี่สิบแปดเดือนมีนาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดกับแปดพี่น้อง จับคู่ให้พี่น้องแปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ดพี่น้อง แปดเก้า นะครับชุดที่สองพี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางของปูท่องพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุด นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องมั่นใจอาจารย์ใด มักอาจารย์ใดจับอาจารย์ใดก็ติดตามอาจารย์นั้นไป นะพี่น้องเนาะ แนวทางมือผู้ใดรู้มาก่อนพี่น้องนะครับนอกจากสูตรนอกจากคำนวณเท่านั้นที่จะเป็นตัวชี้วัด ว่าเข้าหรือหลุดมาหรือบ่มาพี่น้อง <coughs> นะครับ มีแนวทางเท่านั้นสูตรเท่านั้นที่สิรู้นะครับว่ามาหรือบ่มาเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ ต่อมาพี่น้องต่อมาครับ ต่อมาคือนะครับคือปู่มงคลได้พี่น้องเด้อ ต่อมาคือปู่มงคลพี่น้องนะครับ เวลาเขาก็เข้าใจหายพี่น้องเวลาหลุดก็หลุดใจหายคือกัน นะครับอันนี้ก็คือของปู่มงคลพี่น้อง ปู่มงคลนะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนสามหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องครับผม นะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างห้ากับเก้าเด้อ วิ่งบนล่างห้ากับเก้าพี่น้อง จับคู่ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดพี่น้อง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดพี่น้องนี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับผม พี่น้องมากระจัดได้พี่น้องนะครับกะผ่านพี่น้อง นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูนำให้กำลังใจเพื่อน <coughs> นะครับ ต่อมาพี่น้องนะครับต่อมานะครับ ต่อมาคือนะครับคือ นะครับ ต่อมาคือปูสอนพี่น้องนะครับต่อมาคือปูสอนเด้อ นะครับ วันที่ยี่สิบแปดเดือนสามมีนาหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาปูสอน <coughs> ลาวพัฒนาปูสอนพี่น้องครับ วิ่งบนล่างของปูสอนพี่น้อง นะครับเนาะวิ่งบนล่างของปูสอนห้ากับแปดได้พี่น้องนะ ห้ากับแปดนะครับ จับคู่พี่น้องจับคู่นะครับ จับคู่นะครับห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเก้าพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดบ่มีผู้ใดทราบได้ดวงหนาได้พี่น้องเด้อจำไว้เด้อ ไม่มีใครทราบได้นอกจาก สูตรและตำราเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเก่งหรือบ่เก่งเข่าหรือหลุดพี่น้องนะครับมีเท่านั้นพี่น้องนะครับอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพื่อนได้พี่น้องเด้อ นะครับต่อมาพี่น้องนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเด้อพี่น้องเด้อต่อมา วันที่ยี่สิบแปดเดือนสามมีนาหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาปูอุดรพี่น้องลาวพัฒนาปูอุดรวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดเด้อ นะครับวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดจับคู่พี่น้องสี่ศูนย์ สี่สามนะครับสี่ห้า สี่เจ็ด พี่น้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดพี่น้องนะครับ พี่น้องสนใจ อาจารย์ใดปูใดสำนักใดให้พี่น้องจับตา นะครับเอาเป็น ตัวตั้งพี่น้องนะครับเนาะเอาไว้เป็นพยานหลักฐานพี่น้องมักอาจารย์ใดติดตามอาจารย์ใดให้ติดตามให้ใจนักแน่นพี่น้องนะครับเนาะให้ใจนักแน่นเด้อนะครับเดี๋ยวพี่น้องก็สิประสบความสำเร็จเองพี่น้อง ต่อมาพี่น้อง ต่อมาครับ ต่อมาพี่น้องต่อมาของปูสี่หนึ่งพี่น้องนะครับ ต่อมาของปูสี่หนึ่งได้อพี่น้องได้ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งวิ่งบนล่างสี่กับเก้าพี่น้องนะครับเนาะ สี่กับเก้าเด้อ จับคู่ให้สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าพี่น้องนะครับ เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า นี่คือแนวทางของปูสี่หนึ่งพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านได้พี่น้องเด้อ นะครับอันนี้คือชุดเต็มเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ อาจจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสุขสุขคนสองทุ่มครึ่งพอกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ